ก็สวัสดีพี่น้องชาวแม่สระกราวทุกท่านนะคะ สวัสดีแม่เอาบางปูน อ่าเสรนยืงเนาะเสรนบุรีรัมย์ศรีสะเกษที่ใหญ่สักแม่สดับสักแม่เด้งเนาะ ก็มาต่อ ไม่ใช่มาต่อนะคะ พี่น้อง ช่วงที่เป็นข่าวดังๆอะแม่ก็ ไม่มีเวลาทำคลิปหรือว่าไม่มีเวลา ไปติดตาม เรื่องเองนะคะปกปกติถ้ามีเรื่องแบบนี้ในจังหวัดสุรินทร์นะคะแม่ก็ เมื่อก่อนจะเน้นทำพวกเรื่องราวในเมืองแบบจะเร็วมากเลยนะคะทีนี้มาอยู่บ้านนอกมันก็ไม่มีเวลาเนาะ มาอยู่บ้านนอกแล้วมันก็ไม่มีเวลาจะเข้าไปเมืองแบบเวลาที่เขามีข่าวเด่นข่าวดังข่าวอะไรแม่ไม่ไม่ตกนะจะมีเรื่องอัปเดตให้ช่องได้ชมตลอดนะคะ มีงานมีเทศกาลอะไรอย่างนี้ก็จะเร็วมากนี่ก็มาเรื่องของทุเรียน ทุเรียนที่เป็นข่าวโด่งดังโอ้ดะดังดัง ดังชนิดที่ว่าดังแบบนี้ ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนได้แต่ว่า ถ้าเด็กคนนี้นะ ได้ยินข่าวว่าอายุยี่สิบเจ็ดนะ ยี่สิบเจ็ดแต่หน้าโอ้โหปาก ปากเกินเด็กยี่สิบเจ็ดมาก อายุน้อยอายุมากไม่สำคัญนะต้องมี คุณต้องเรียนรู้อีกเยอะคุณประสบการณ์ในครั้งนี้เหตุการณ์ในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะ คุณจะต้องจดจำไปจนวันตายนะคะเชื่อไหมว่าคุณไม่สามารถลืมเรื่องนี้แล้วคนสุรินทร์ก็ไม่ลืมเรื่องนี้ ด้วยนะคะเรื่องแม่ค้านะคะขอเตือนไว้เลยนะคะแม่ค้าพ่อค้าอาชีพอะไรก็ช่างนะคะ อย่าได้บังอาจไปดูถูกใครเด็ดขาดต่อให้คุณมีเงิน ขนาดไหนยิ่งรวยนะคะยิ่งคนรวยนะเขายิ่งทำตัวจนแล้วยิ่งพูดจาดีนะคะ ตึกที่แม่เปิด มา นวดเพื่อสุขภาพเมื่อก่อนก็เป็นนวดแผนไทยเนาะเขาก็ได้แยกออกมานะคะแยกออกมาเป็น นวดเพื่อสุขภาพแยกกับกลุ่มของวิชาชีพที่เรียนปอแพทย์แผนไทยมาเขาก็แยกมา ให้เป็นอยู่โซนของโรงพยาบาลนะคะเป็นนวดแผนไทยนะคะส่วนของพ่อแม่ที่จบ หนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงมาก็จะต้องเปลี่ยนศัพท์เปลี่ยนศัพท์ใหม่แยกมานะคะเป็น นวดเพื่อสุขภาพได้อย่างเดียวนะคะไม่สามารถที่จะไปใช้คำว่านวดแผนไทยได้นะคะ อันนี้เราก็ต้องเข้าประชุมยามที่สาธารณสุขมีการอบรมประชุมก็ต้องเข้าประชุมเรียนรู้ให้ความรู้เราเรียนน้อยเรายิ่งต้องหาความรู้เราทำอาชีพอะไรเราต้องหาความรู้ในเรื่องนั้นมาเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติหรือเกิดประโยชน์ต่ออ่าพี่น้องนะคะช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ให้ถูกต้องนะคะอย่าอวดอ้างสรรพคุณหรืออย่าได้ไปดูถูกดูหมิ่น ไม่เป็นเป็นคนที่ไม่ดูถูกคนอื่นแต่ห้ามคนอื่นมาดูถูกก่อนเหมือนกันเราคน เรานี่มาจากไม่มีอะไรเลยนะคะเมื่อตอนเด็กๆแม่นี่ แกเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกห้าคนนะคะ พ่อแกทิ้งไปแต่แม่เล็กๆทุกคนได้เรียนแค่จบป หก แต่ active ตัวเองมาตลอดนะคะ ทุกคนดันดันด้นดิ้นรนนะคะอย่าได้ไปหาพูดจาบูลลี่ใครหรือว่าดูถูกเหยียดหยาม มั่วซั่วไปหมดนะคะ ยิ่งคนจนทำตัวจนคนยิ่งชอบนะคะยิ่งยิ่งดูว่าเราเจียมเจียมเรา เราดูเป็นคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะทุกคนทุกอาชีพมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไม่ว่าคนเก็บขยะกวาดขยะพานโรงอาชีพอะไรแม่ค้าพ่อค้าผมคนตัดผมคนเลี้ยงม้าคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทุกคนมีศักดิ์ศรีหมดเพียงแต่ว่า ในตัวของคุณนั้นคุณทำตัวให้ พ่อค้าประชาชนข้าราชการสูงส่ง มีศักดิ์ศรีหมดเพียงแต่ว่าคุณจะทำตัวให้มีศักดิ์ศรีให้คนชื่นชมไหม คุณทำตัวแบบไหนก็ได้แบบนั้นทุกวันนี้โลกโซเชียลมันเร็วนะคะอัปเดตเร็วมาก อัปเดตเร็วมากนะคะแชร์ต่อๆคุณเชื่อหนึ่งแชร์ แล้วคิดดูเป็นร้อยแชร์พันแชร์หมื่นแชร์แสนแชร์ คนจะรู้ทั่วโลกทั่วราชอาณาจักรขนาดไหนนี่ถ้าฝรั่งฟังภาษาไทยออกนะโอ้โหสุดยอดเลยนะ แต่ก็มีฝรั่งอีกเยอะค่ะที่ฟังออกที่ว่ามาอยู่เมืองไทยได้เรียนรู้ภาษาไทยแต่ฝรั่งที่ฟังภาษาไทยไม่ออกเขาว่าเออเกิดอะไรขึ้นก็อาจจะไม่เข้าใจว่าเราออกมาพูดอะไรกันจังหวัดนี้เขามีเรื่องอะไรกันเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครเก่งภาษาอังกฤษก็อาแม่ก็เล่าให้แฟนฟังอยู่เมื่อคืนนะแฟนโทรมาเนาะแฟนอยู่ออสเตรเลียอยู่ตอนนี้ ก็เล่าว่าที่เมืองไทยตอนนี้มันมีเรื่องทุเรียนแบบนี้ในจังหวัดสุรินทร์เธอจำได้ไหมหน้าโรงพยาบาลจังหวัดสุรินทร์เวลาที่แม่ขับรถผ่านกันแม่จะชี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เป็นอย่างนี้มีอะไรอย่างนี้อย่างนี้ขายบอกว่าตอนนี้มีเรื่องทุเรียนดังมากในจังหวัดสุรินทร์แล้วก็เธอจำได้ไหมที่เราไปปราสาทวันนั้นเราไปช่องจอมแล้วเราว่าจะแวะร้านเออน้องมีคนบอกว่าเรียนร้านทุเรียนน้องสุภวรรณน้องแอ้นะครับน้องเกิ้ลนะคะ สามีภรรยานะคะ เขาบอกว่าทุเรียนเจ้านี้อร่อยแต่ก็ไม่ได้แวะนะคะวันนั้นมากลับมาตอนบ่ายๆเหมือนว่าเหมือนมองไปแล้วโล่งๆแล้วเหมือนทุเรียนจะไม่มีแต่ก็ไม่ได้แวะวันนั้นไม่ได้แวะจนมาเกิดเรื่องวันนี้นะคะแม่ก็เลยถึงได้ตามไปในเพจมีคนเอ่อ คอมเมนต์มาว่าทุเรียนร้านนี้อร่อยอร่อยแล้วถ้าใครติดตามชอบแม่เมื่อก่อนจะทำเรื่องกินเยอะอยู่นะคะเรื่องตรงไหนอร่อยสตรีทฟู้ด คือไม่ได้เน้นว่าต้องเป็นร้านอาหารหรูหรานะคะพี่น้อง ข้างถนนอร่อยอร่อยดีๆอ่ะบ้านเราอ่ะหากินง่ายนี่คือสาเหตุที่แฟนนะแม่ฝรั่งแกชอบเมืองไทยมากคือมีของกินอร่อยแล้วก็ถูกแล้วก็สามารถซื้อได้ตลอดเวลาไม่เหมือนต่างประเทศนะคะ แฟนนะบอกว่าแม่เมื่อก่อนแม่กับแฟนนะจะต้องไปกินข้าวคือแม่ไม่มีเวลาทำกับข้าวก็ทำบ้างนะคะแต่ว่าน้อยและน้อยครั้งมากที่จะทำกับข้าวให้ ให้ให้กินกันนะคะคือเวลามันจะเต็มไปหมดหมาแมวเป็ดไก่วัวควายตัดหญ้านู่นนี่นั่นหลายอย่างทำความสะอาดบ้านขัดห้องน้ำโอ้โหเยอะมากเลยยิ่งบ้านหลังนี้พี่น้อง บ้านหลังร้อยแปดสิบตารางเมตรอ่ะสามห้องนอนสามห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงหนึ่งระเบียงอ่ะแล้วบริเวณบ้านอีกอ่ะ บ้านมันอยู่ในเนื้อที่สองงานเนาะ คิดดูวันจะมีเวลาที่ไหนไปทำกับข้าวทำได้แต่ง่ายๆนะคะวันนั้นต้องแบ่งเวลาจริงๆเพื่อมาทำกับข้าวให้แฟนกินนะคะ เราก็จะ มีกับข้าวในหมู่บ้านนะคะน้องก็ทำอร่อยด้วยนะคะเดี๋ยวนี้ไม่ห่วงต้องไปกินแบบ ของในเมืองนะกินกินหลังหมู่บ้านเนี่ยค่ะทุ่งนาเราเนี่ยแหละกระต๊อบน้อยๆน่ะหลังคาเพิงหมาแหงนนะคะ ทำอร่อยแล้วเขาน้องเขาก็มีอาชีพไปนะคะสามสิบสี่สิบอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวนะคะ การที่คนเราฆ่าตัวเองนะคะฆ่าตัวเองด้วยคำพูด คุณจะไม่มีที่ที่ยืนที่อยู่แล้วก็ ถ้าคุณไปเปิด อาจจะคุณอาจจะไปเปิดขายได้นะแต่แอบให้ลูกน้องขายหรือให้ญาติสนิทมิตรสหายขายแต่ถ้าวันใดที่เขาสืบรู้ว่าร้านนั้นเป็นร้านของคุณน่ะ คุณก็ดับดับคนก็จะบอกต่อเนี่ยร้านทุเรียนร้านเนี้ยเป็นของคนนั้นนั่นแหละที่เกิดเรื่องวันนั้นแม่ค้าคนนั้นน่ะ คุณหมดโอกาสเลยคุณต้องคุณต้องทำยังไงอ่ะคุณต้องเดินแบบใส่หมวกปิดหน้าสองผัวเมีย อ้าว สามีไม่เท่าไหร่นะผัวไม่เท่าไหร่แต่เมียเนี่ยคนจำจำหน้าคุณตลอดชีวิตเลยนะ อย่าได้หาทำนะคะเนี่ยทุเรียนน้องร้านศุภวรรณซื้อมาด้วยนะคะเมื่อวานหมดไป โอ้เมื่อวานหมดไปเยอะหมดไปเยอะนะคะซื้อตั้งแต่หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งร้อยห้าสิบสองร้อยเก้าเก้าสองร้อยเก้าเก้าแบบนี้นะคะ สวยๆนะคะ เอาเลือกเอาว่าจะเอานิ่มนะคะพอดีกินหรือว่ากรอบนอกนุ่มในแต่ว่าเมื่อเราเอาสองกล่องน้องจะลดเลยทันทีนะคะ ปรับเหลือกล่องละสองร้อยห้าสิบพี่น้องดูแล้วน้ำหนักนี่ก็ ปาไปครึ่งกิโลได้มั้งแม่ว่านะ เกือบครึ่งกิโลแล้วนะคะนี่ นี่คนบ้าอะไรจะชอบทุเรียนขนาดนี้ชอบจริงค่ะหัดกินทุเรียนเป็นเมื่อตอนทุเรียนหมอนทองเอ่อกิโลยี่สิบห้าบาทนะคะ กิโลยี่สิบห้าบาทตอนเปิดร้านเสริมสวยที่กรุงเทพนะคะร้านเล็กๆนะคะ แล้วตั้งแต่นั้นมาก็กินเป็นกรอบนอกนุ่มในดูพี่น้องนี่เขาห่ออย่างนี้ให้ด้วยนะคะ เขาห่อกระดาษด้วยนะพี่น้อง ไม่ใช่ว่า ร้านส่วนใหญ่ก็จะแหมะแหมะแหมะแกะแล้วก็แปะไม่ได้ว่าตรงนี้นะคะแต่ว่านี่เขาก็ใส่ใจรายละเอียดนะคะ พี่น้องคนบ้าอะไรมากินกาแฟไอ้กินทุเรียนกับกาแฟเพราะฉะนั้นนะคะการจะค้าขายเนี่ยแม่ก็เคยค้าขายค้าขายมาตั้งแต่เด็ก แม่แกขายของชำสมัยที่แม่เป็นเด็กไม่มีโอกาสได้ไปวิ่งเล่นเหมือนคนอื่นเขานะคะแกขายแต่คนสมัยนั้นก็ชอบมาเซ็นแม่เนาะเซ็นเซ็นแม่จนมันจนแม่ไม่มีเงินจะไปซื้อของมามาขายต่อ ได้บ้างนะคะแต่ว่าส่วนมากเห็นบัญชีของแม่นะเป็นยาวเป็นหางว่าวในสมัยตั้งแต่ปลาทูเข่งละห้าบาท บุหรี่ซองละสิบสามบาทนะพี่น้องคิดดูตอนนั้นแม่อายุกี่ขวบเองอะต้องมาหัดหัดนั่งขายของแล้วพวกยาเส้นซองละบาทสองบาทก็ใส่มาแบ่งใส่ถุงแล้วก็จุดตะเกียงนะคะจุดตะเกียงแล้วก็รีดปิดปิดปากถุงนะคะ ซื้อพวกมะขามเอ่อเม็ดมะขามมาคั่วถั่วคั่วอะไรเงี้ยคั่วเองนะคะคั่วดินทรายหอมๆเอง แล้วก็ห่อใส่ถุงถุงละบาทนะคะแล้วก็รูดเอ่อรีดรีดปากถุงด้วยจุดตะเกียงนะคะแล้วก็รีดปิดซิปนะคะแล้วก็เวลาเราก้มเงี้ยเด็กใช่ไหมคะไฟก็จะไหม้ผม นี่ค่ะ ร้อยห้าสิบเขาเมื่อวานนะ หวานอร่อย ร้อยห้าสิบอ่ะ เนื้อเหมือนกันกับพวกห้าห้าเก้าเก้าสี่เก้าเก้าสองเก้าเก้าเลยนะคะเพียงแต่ว่าเขาเป็นลูกน้อยลูกมินินะคะภูน้อยอ่ะ กินทุเรียนแต่ตีห้านะคะเนี่ย เมื่อวานกินทุเรียนจนอิ่ม แต่แม่ไปไลฟ์ใน เฟซบุ๊ก นานมากเป็นชั่วโมงนะคะ ลืมไลฟ์ใน YouTube ให้พี่น้องดู แต่ตัดคลิปมาให้พี่น้องก็ กดติดตามมาแม่ด้วยนะแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะแจ้งเตือนเผื่อว่า แม่มีเรื่องอะไรตรงไหนอร่อย ก็จะนำเสนอให้ให้ชมนะคะ หวานละมุน อยากเลิกชอบอะแต่ว่ามันเลิกไม่ได้พี่น้องมัน คุณรู้ไหมว่า ทุเรียนแต่เมื่อวานหมด สี่พันห้าพันสี่พันกว่า นี่หลานไปตามไปด้วยนะคะแล้วก็ฝากหลานฝากคนโน้นคนนี้ฝากญาติพี่น้องเยอะค่ะ แล้วก็ซื้อเอ่อองุ่นด้วยเงาะด้วยเงาะมีสี่ถุงถุงละสองโลก็สี่ร้อยลองกองอีกร้อยหนึ่งก็เป็นห้าร้อยนะคะเฉพาะอันนั้นแล้วก็ องุ่นซื้อยกเข่งก็สองร้อยเจ็ดสิบองุ่นอะไรนะพี่น้องไซตามะตะเมออะไรนั่นแหละ นะคะก็หมดไปเยอะจนว่าเอารถเอารถมอเตอร์ไซค์กลับไม่ได้ใส่กลับไม่ได้ให้น้องสะใภ้ขับรถยนต์ไปรับค่ะ เดี๋ยวแฟนมานะคะจะพาแฟนไปอุดหนุนอีกนะคะ ที่อำเภอปราสาทนะคะแยกสีโคนะคะทุเรียนศุภวรรณทุเรียนเพราะว่าเขามีทุเรียนแกะให้ชมเยอะพี่น้องมันมีความหลากหลายแล้วมันน่ามันน่าซื้อมันน่ากินมาก พ่อค้าแม่ค้าพูดจาเพราะลูกน้องลูกน้องพูดจาดีน่ารัก แม่ก็คือไปที่ไหน คนต้องจดจำเพราะหนึ่งเป็นคนชอบคุยชอบถามอยากรู้รายละเอียดจะทำเรื่องอะไรเราต้องศึกษาต้องถามเขาให้ละเอียดก่อนที่เราจะได้ข้อมูลมานะคะน้องเป็นคนภาษานะคะ เป็นคนอำเภอปราสาทนะคะเผื่อ เอฟ ซี ข้างนอกไม่รู้จักจังหวัดสุรินทร์อะไรบอกน้องเป็นคนปราสาท น้องไม่ได้บ้านะน้องเป็นคนอำเภอปราสาทนะคะ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์จะออกห่างไปจากตัวเมืองอ่า สามสิบกว่ากิโลนะคะแม่ก็อยู่อำเภอเมืองนะคะ เมื่อวานน้องชายพาเหาะไปเลยมอไซค์ตัวใหม่นะคะ ตกใจเลยไม่เคยซ้อนมอไซค์เร็วขนาดนี้นะแต่เราป้องกันนะคะ หมวกกันน็อกใบดีๆนะพี่น้องแต่เสียวมากเลยหู เขาขับร้อยกว่านึกว่านั่งรถยนต์ไปเมื่อวาน ไม่ถึงสิบห้านาทีอะพี่น้องสามสิบกิโลอะหัวใจจะวายขากลับเลยนั่งมอไซค์เอ้ยไม่ใช่ขากลับเลยนั่งรถยนต์กับน้องสะใภ้กลับเลยนะคะ อืมแม่ไม่ได้แต่งหน้านะหน้าสด เนี่ยพี่น้อง วันนี้ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ ร้อยห้าสิบดีๆมีในโลกนะของกินดีถูกก็มีในโลกนะคะไม่ใช่เหมือนที่น้องคนนั้นพูดนะจำไว้นะคะของดีๆถูกๆก็มีนะคะ แม่เคยรีวิวแล้วนะร้านอาหารยี่สิบบาทในเมืองสุรินทร์น่ะ อิ่มอร่อยด้วยนะพวกก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะคะ น้ำซุปเขาทำดีเลยทุกวันนี้ลูกน้องแกขายอยู่นะคะอยู่ตรงสถานีรถไฟแล้วก็พวกเกี๊ยวทอดพวกปอเปี๊ยะทอดชุดละยี่สิบบาทนั่งกินก็ยี่สิบห่อกลับก็ยี่สิบนะคะ ก็ไปไปดูใน playlist นะคะตลาดของกินอร่อยอร่อยเมืองสุรินทร์นะแม่แยกไว้แล้วต่างหากแล้วนะคะมีทุเรียนทุเรียนร้านไหนถ้าแม่ไปเคยไปถ่ายแล้ว ถ่ายบ่อยๆแล้วแล้วหลังๆไม่ถ่ายนั่นหมายถึงว่าตอนหลังนั้นอ่ะแม่เจอทุเรียนอ่อน เจอทุเรียนอ่อนแล้วไม่กลับไปอีกนะคะมัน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 เฟลมันเสียความรู้สึกเหมือนว่ามัน คือไม่ได้ไปซื้อสองสามร้อยอะพี่น้องนึกภาพออกไหมแบบไปซื้อทุเรียนทีอะ เจ้าของร้านเขาจะรู้ว่าจะซื้อเยอะ มันไม่ต่ำกว่าหนึ่งพันอัพขึ้นอ่ะพี่น้องให้นึกดูแล้วพอเจอทุเรียนอ่อนมันจะเสียความรู้สึกแบบ เฮ้ยฉันก็หาเงินลำบากเหมือนกันนะบางทีไม่ใช่ฉันเป็นเมียฝรั่งแล้วฉันใช้เงินไม่ไม่รู้ภาษานะ เงินพันหนึ่ง คุณรู้ไหมถ้าซื้อทุเรียนพันสี่ร้อยกว่าพันห้าร้อยกว่ามันสามารถซื้อกับข้าวสารกับเกรดเอกระสอบหนึ่งข้าวหอมมะลิจังหวัดสุรินทร์ได้กระสอบหนึ่งและกระสอบนั้น คุณสามารถกินได้นานมากเพราะว่ากระสอบเกือบห้าสิบกิโลแล้วคุณมาเทียบกับทุเรียน ที่กินแป๊บเดียวก็ ก็หิวแล้วอ่ะ แล้วคุณจะเอาทุเรียนแบบไหนมาขายให้พวกเราแล้วเราต้องมีสติ มีสติด้วยนะคะในการซื้อในเมื่อแม่เจอทุเรียนอ่อนในราคาซื้อพันสี่พันห้าแล้ว คุณคิดว่าแม่อยากจะกลับไปซื้ออีกไหมเป็นคุณคุณก็ไม่อยากซื้อใช่ไหมคะ เราเสียดายเงินมากเราเสียความรู้สึกหลายๆครั้งกับร้านประจำที่เราซื้อ คืออย่าให้ความหวังเราขนาดนั้นว่า ทุกครั้งที่คุณเอาทุเรียนมา แล้วทุเรียนคุณจะไม่อ่อนนะ จริงๆอะแม่เป็นสายทุเรียน สายทุเรียนยังพลาดอะตอนที่ เขากรีดให้ดูมันก็เป็นสีเหลือง พอจิ้มนิดหนึ่งอ่ะเนื้อเหมือนที่เราต้องการ แต่พอกลับมาบ้านอ่ะพี่น้อง มันจะเป็นสีอ่อนเลยนะคะ เป็นสีอ่อน สีอ่อนที่ ที่แล้วก็เม็ดก็ สีอ่อน ไม่ใช่สีน้ำตาลเข้ม นั่นก็หมายถึงว่าทุเรียนนั้นคุณตัดมาแบบเร่งนะคะ เร่งมาแล้วเราก็มาเร่งขาย ก็เนี่ยค่ะ ก็อยากฝากให้ถึงกับแม่ค้าพ่อค้าทุเรียนนะที่ขายขอให้มีจรรยาบรรณมีใจรักในอาชีพนั้นๆ เหมือนอาแม่อาแม่ทำอะไรแม่มีใจรักหมดเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวรักหมดหมาแมวทุกตัวกินดีอยู่ดีวัวควายเป็ดไก่กินดีอยู่ดีหมดนะคะ เรามีใจรักไม่ใช่ว่าทำแค่เพื่อต้องการเงิน นวดอาแม่ก็รักทำให้ลูกค้าทุกคนให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้นะคะ นั่นคือคนที่มีจิตใจที่ ดีงามจริงๆนะคะ ถ้าเราทำดีที่สุดแล้ว เขามองไม่เห็น อันนั้นก็คงเป็นโชควาสนาของเขาไป ไม่เป็นไรเราถือว่าเราผ่านไปแล้วจุดนั้นนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เ, เรื่องอะไรบางคนถ้ารู้ตัวกลับมาขอโทษ แก้ไขก็ยังไม่สาย แต่เมื่อคุณไม่คิดจะทำปล่อยให้เวลามันผ่านเลยไป มีสื่ออยู่ในกำมือทุกช่องไปสัมภาษณ์คุณ คุณก็ยังไม่ไม่ไม่ได้สติคิดไม่ได้นะคะกะจะให้ทัวร์ไปลงลูกค้า แต่ทัวร์จังหวัดสุรินทร์น่ะ พร้อมไปลงที่ร้านคุณร้านเดียวนะคะ ปิดร้านหนีไปแล้วนะคะพบกันคลิปหน้านะคะ ฝากเตือนให้เป็นข้อคิดนะคะสำหรับคนที่จะพูดไม่คิด เงือบเงือบมัดบางปะโอนแจมันรั่วเต้เงือบเงือบแน่นอน ไม่ตรวจเธอเนอ อ่าแม่ขอพูดภาษา ท้องถิ่นนิดหนึ่งนะคะ ภาษาเขมรว่าอย่าไปหาทำแบบนี้นะคะ มันเป็นบทเรียนตลอดชีวิตพี่น้องญาติวงตระกูล ลูกหลานคุณจะอยู่ยังไงเมื่อเจอเรื่องราวแบบนี้ที่คุณทำนะคะ ที่คุณพูดออกมาแล้วมันส่งผลกระทบไปกับครอบครัว ส่งผลต่อยาวนะไม่เพื่อนฝูงอาจจะเลิกคบคุณไปแล้วก็ได้นะคะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอตัวกินทุเรียนต่อนะ